สวัสดีคุณผู้ชมพบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้ว วันนี้ก็มีสินค้ามาแนะนำมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์นะครับ แปลงนะครับ HDMI นะครับเป็น AV นะครับเป็น AV สำหรับใครที่ จะต่อกล่องดิจิตอลทีวีกับทีวีรุ่นเก่าๆนะครับหรือทีวีรุ่นใหม่นะครับที่ช่อง HDMI เสียนะครับ แต่ว่า AV มันยังดีอยู่นะครับ AV นะครับก็คือ เหลืองขาวแดง เหลืองจะเป็นภาพขาวกับแดงจะเป็นเสียงนะครับ เสียงซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูกันหน้าตามันเป็นยังไง ตัวนี้ราคาไม่ถึง 100 บาท ราคาไม่ถึง 100 บาท ตัวนี้จะเป็นสายไฟเลี้ยงนะครับคุณผู้ชม สายไฟเลี้ยงสำหรับเจ้าตัวกล่องแปลงสัญญาณนะครับ นี่ครับเป็น USB ตัวนี้นะครับเราสามารถเอาไฟเลี้ยงจากทีวีได้นะครับ ถ้าเป็นทีวีรุ่นใหม่นะครับที่ช่อง HDMI เสียนะครับ แต่ว่า AV มันยังดีนะครับ เราก็สามารถเสียบ USB ได้นะครับ ที่ช่อง USB เพราะว่าทีวีรุ่นใหม่ๆนะครับจะมี USB หมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นทีวีรุ่นเก่านะครับ เราก็ใช้อะแดปเตอร์มือถือนะครับ เสียบเข้าตรงช่อง USB ตรงนี้นะครับ แล้วก็นำมาเสียบกับ เจ้าตัวกล่องนะครับ เจ้าตัวกล่องเดี๋ยวมาดูตัวกล่องกันนะครับ ตัวกล่องมันหน้าตาประมาณนี้ ฝั่งนี้จะเป็นช่อง HDMI นะครับ เป็นฝั่ง in นะครับ input ก็คือเข้านะครับ สัญญาณภาพมาจาก HDMI ไม่ว่าจะเป็นแหล่งจ่ายภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับ มาเข้าฝั่งนี้นะครับ และก็ออกฝั่งนี้เป็น AV นะครับ เป็น AV สำหรับทีวีรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ที่ช่อง HDMI เสียก็สามารถใช้งานได้นะครับคุณผู้ชม เหลืองจะเป็นสายภาพ ขาวจะเป็นเสียง แดงก็จะเป็นเสียงนะครับ จะเป็นเสียงแบบซ้ายและขวานั่นเองนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าคุณผู้ชมเสียบแค่เหลืองอย่างเดียวก็ออกแค่ภาพไม่มีเสียงนะครับ อันนี้นะครับข้อดีเลยนะครับ เราก็สามารถนำเสียงนะครับที่ออกจาก 2 ช่องนี้นะครับ ไปเข้าขยายเสียงได้นั่นเองนะครับ ไปเข้าขยายเสียงได้ หรือจะเข้าแอมจิ๋ว power amp อะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ก็คือเอาเสียงจาก HDMI นะครับที่เราต่อมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง Android นะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็น กล่องดิจิตอลทีวีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถต่อเข้าตรงนี้ได้เลย สายไฟเลี้ยงเสียบด้านข้าง นะครับนี่ตรงนี้ครับ USB power ก็คือเสียบสายตัวนี้เข้าไป แล้วก็นำไปเสียบกับอะแดปเตอร์มือถือหรือ USB ตรงไหนก็ได้นะครับ ที่มีปล่อยไฟออกมานะครับ 5 โวลต์นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ของผมนะครับทีวีมันช่อง HDMI มันเสียนะครับ ผมก็เลยซื้อตัวนี้มาต่อนะครับ เดี๋ยวต่อแล้วผมจะให้ดูนะครับว่าภาพมันออกไหมนะครับ เสียงมันออกไหมนะครับ เดี๋ยวไป ดูกันนะครับ หลังจากที่ผมต่อตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อง่ายนะครับใครๆก็ต่อเป็นนะครับ อันนี้ก็เหลืองขาวแดงนะครับ เป็นแบบสายรุ่นเก่านะครับ ฝั่งนี้ก็ HDMI รุ่นใหม่นะครับแค่นั้นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เสียบไฟเลี้ยง เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูนะครับคุณผู้ชม
โดนใจที่ได้ ไม่มี